วันนี้พี่ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบความรู้ความสามารถทั่วไป หรือว่าคณิตศาสตร์นะครับของนายสิบตำรวจนะ มีจำนวนห้าข้อเหมือนเดิมเกณฑ์ผ่านก็คือสี่ข้อขึ้นไปนะครับ แล้วก็คนที่มาดูคลิปติวนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้พี่ด้วยเพื่ออะไร เพื่อที่มันจะได้แจ้งเตือนเราทุกครั้งที่พี่เอาคลิปลงนะครับ ถ้าเราไม่กดติดตามช่อง เราก็จะพลาดคลิปติวใหม่ๆนะ ถ้าเราอยากให้มันแจ้งเตือนเราต้องกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิปติวใหม่ๆกันนะครับ มันเป็นผลประโยชน์ของเรานะครับ ในการที่เรากดติดตามช่องนะ เราก็จะได้ไม่พลาดคลิปติวใหม่ๆกันนะครับ แล้วก็ติวจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยว่าได้กี่คะแนนนะครับ ถือว่ามีส่วนร่วมในการติวนะครับ อ่าเราจะไปดูกันเลยข้อที่ เก้าสิบเอ็ด นะ เก้าสิบเอ็ด เขาบอกว่าอะไรไปดูกันเลยนะครับ เก้าสิบเอ็ด เขาบอกว่าพื้นที่สนามฟุตบอล หกร้อย ตารางเมตรใช่ไหมครับ ต้องการปูสนามหญ้า หนึ่งส่วนสี่ ของพื้นที่นะฮะ ถ้าสนามหญ้าตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จะต้องเสียเงินปูสนามกี่บาท อ่า ข้อนี้ก็ง่ายๆนะฮะ ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำนะครับ พอทำเสร็จ แล้วก็ค่อยกดเล่นคลิปเพื่อที่จะฟังพี่เฉลยต่อไปนะครับ อ่า ข้อนี้ก็เขาบอกว่าอะไรครับ พื้นที่สนามฟุตบอล หกร้อย ตารางเมตรใช่ไหมครับ ต้องการปูสนามหญ้าแค่ หนึ่งส่วนสี่ ของพื้นที่เท่านั้นนะครับ ก็คือปูแค่ หนึ่งส่วนสี่ ของพื้นที่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาหาว่า หนึ่งส่วนสี่ ของพื้นที่อ่ะ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คืออะไรเอ่ย เอา หนึ่งส่วนสี่ นะครับ คูณกับ หกร้อย นะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับ สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ นะครับ สี่เท่าไหร่ได้ ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะ ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ ของ หกร้อย ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอะไร ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทใช่ไหมครับ เราก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ มาคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จะได้จำนวนเงินนะครับ ในการปูสนามนะครับ อ่า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คืออะไรครับ เขาบอกว่าตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เราก็เอามาคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเฉลยขอไข่นะครับ ตอบ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ต่อไปไปดูข้อที่ เก้าสิบสอง กันเลยนะครับ ข้อที่ เก้าสิบสอง เขาบอกว่าอะไรไปดูกันเลยนะครับ เก้าสิบสอง เขาบอกว่าจงหาค่าของ หนึ่ง ยกกำลังสาม บวก สอง ยกกำลังสาม บวก สาม ยกกำลังสาม นะครับ ข้อนี้ก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำก่อนนะ พอทำเสร็จค่อยกดเล่นคลิปเพื่อที่จะฟังพี่เฉลยต่อไปนะครับ อ่า พี่จะเฉลยแล้วนะครับ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะ ให้เราอะไรครับ ก็ปกตินะครับ เอา หนึ่ง ยกกำลังสาม บวกกับ สอง ยกกำลังสาม บวกกับ สาม ยกกำลังสาม นะครับ ไม่มีอะไรยากนะ ถ้าเรารู้จักยกกำลังเราก็สามารถตอบได้แล้วนะครับ ข้อนี้คำว่ายกกำลังก็คืออะไร หนึ่ง ยกกำลังสาม มันก็คืออะไรครับ หนึ่ง คูณกันสามครั้งนั่นเองนะ อ่า หนึ่ง คูณกันสามครั้งมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ หนึ่ง คูณหนึ่ง คูณหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่งนะ ต่อไป สอง ยกกำลังสาม ก็คือ สอง คูณกันสามครั้งนะครับ ก็คือ สอง คูณสอง คูณสอง ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับแปดนะ ทีนี้ สาม ยกกำลังสาม ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ สาม คูณกันสามครั้งนั่นเองนะครับ สาม คูณสาม คูณสาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งบวกใช่ไหมครับหนึ่งบวกแปดบวกยี่สิบเจ็ดใช่ไหมหนึ่งบวกแปดบวกยี่สิบเจ็ดนะครับจะได้คำตอบนะก็คืออะไรครับ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกยี่สิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสามสิบหกนะข้อนี้ก็ตอบสามสิบหกนะครับตรงกับช้อยคอนะฮะต่อไปไปดูข้อที่เก้าสิบสามกันเลยนะครับข้อที่เก้าสิบสามเขาบอกว่าอะไรไปดูกันเลยนะ ข้อที่เก้าสิบสามเขาบอกว่ามีผู้ใช้รถทั้งหมดแปดสิบคนนะครับแบ่งเป็นใช้รถยนต์ห้าสิบเอ็ดนะครับก็คือห้าสิบเอ็ดคนนั่นเองนะ และใช้จักรยานยนต์สี่สิบสี่คนนะครับอยากทราบว่ามีผู้ที่ใช้รถทั้งสองชนิดกี่คนข้อนี้ก็อะไรครับ ไม่มีอะไรยากนะก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำนะครับพี่จะเฉลยแล้วนะครับก็จะมีสอง สองวงกลมนะครับอ่าวาดเป็นแผนภาพนะครับ อ่าวงกลมที่หนึ่งก็คือพี่จะกำหนดให้เป็นรถยนต์นะ ก็คือผู้ที่ใช้รถยนต์นะครับพี่จะกำหนดให้เป็นยอยักษ์นะครับก็คือรถยนต์นั่นเองนะครับส่วนวงกลมที่สองพี่จะกำหนดให้เป็นผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ก็คือจอจานนะครับอ่า ในวงกลมที่หนึ่งก็คืออะไรครับมีห้าสิบเอ็ดคนใช่ไหม แล้วก็อะไรครับในวงกลมที่สองมีสี่สิบสี่คนนะแล้วเขาบอกว่าอะไรอยากทราบว่ามีผู้ที่ใช้รถทั้งสองชนิดกี่คนก็คือตรงกลางนี่เองพี่จะให้เป็นตัวแปร x นะครับอ่าก็คือให้เราหาตัวแปร x ให้ได้นะครับว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็สามารถได้คำตอบแล้วนะครับในรถยนต์ก็คือมีห้าสิบเอ็ดใช่ไหมห้าสิบเอ็ดลบ x ด้วยนะครับอย่าลืมลบ x ออกด้วยนะเพราะว่ามันมี x มาอยู่ตรงกลางเราต้องเอาห้าสิบเอ็ดลบกับ x ด้วยนะ แล้วก็อะไรอีกครับ ในรถจักรยานยนต์นะครับในจักรยานยนต์เนี่ย ก็คือสี่สิบสี่นะสี่สิบสี่ลบ x นะครับ อ่าแล้วก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสองวงกลมบวกกันจะต้องได้เท่ากับแปดสิบนะครับอ่าก็คือห้าสิบเอ็ดลบ x บวกกับ x ที่อยู่ตรงกลางแล้วก็บวกกับวงกลม อ่าที่สองก็คืออะไรครับสี่สิบสี่ลบ x นะครับอ่าสี่สิบสี่ลบ x นะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่พี่บอกแล้วเมื่อกี้ก็คือแปดสิบใช่ไหมครับอ่ามีค่าเท่ากับแปดสิบนะ แล้วก็คำนวณปกติเลยครับอ่าลบ x บวก x อ่าก็หายไปมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับแล้วทีนี้จะได้ห้าสิบเอ็ดนะ ห้าสิบเอ็ด บวกกับสี่สิบสี่ใช่ไหมครับ อ่าแล้วพี่จะย้ายลบ x ตัวนี้มาด้านนี้ก็จะกลายเป็น x เฉยๆนะครับจากลบย้ายมาก็จะกลายเป็นบวกนะ ทีนี้แปดสิบตัวนี้พี่จะย้ายมาด้านนี้จะกลายเป็นลบแปดสิบนะครับจากแปดสิบย้ายมาจะกลายเป็นลบแปดสิบนะเพราะฉะนั้นจะได้ห้าสิบเอ็ดบวกสี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยห้าสิบเอ็ดบวกสี่สิบสี่มีค่าเท่ากับเก้าสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นเก้าสิบห้าลบแปดสิบมีค่าเท่ากับสิบห้านะ ดังนั้นเราทราบแล้วว่า x ก็คือสิบห้านั่นเองนะครับสิบห้าคนนะครับก็คือ มีผู้ที่ใช้รถทั้งสองชนิดก็คือสิบห้าคนนะครับก็คือที่มันอยู่ตรงกลางนี่แหละนะก็คือตัว x นะครับ เราก็ตอบใช้คอควายนะครับข้อนี้ก็ง่ายๆนะ หรืออีกวิธีหนึ่งใครจะอีกใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับก็คืออะไรอ่าอีกวิธีหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จะเขียนตรงนี้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราเอาคนที่ใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์บวกกันก็คือห้าสิบเอ็ดนะบวกกับสี่สิบสี่นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเก้าสิบห้านะครับแล้วเก้าสิบห้าคนเนี่ยน้องลองสังเกตดูดีๆนะครับก็คืออะไรครับมีผู้ที่ใช้รถทั้งหมดแค่แปดสิบคนแต่ทำไมเราเอามาบวกกันมันได้เก้าสิบห้านะครับสงสัยไหมครับเพราะว่าอะไรแสดงว่ามันมีจำนวนคนที่ใช้รถทั้งสองชนิดอยู่ในเก้าสิบห้านั้นด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาเก้าสิบห้านะลบด้วยแปดสิบนะครับจะมีค่าเท่ากับสิบห้าเพราะฉะนั้นสิบห้านี่แหละก็คือคนที่อะไรครับใช้รถทั้งสองชนิดนะครับต่อไปไปดูข้อที่เก้าสิบสี่กันเลยนะเก้าสิบสี่เขาบอกว่าอะไรกำหนดให้อ่า สอง หนึ่ง ห้า แปด สิบ ยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด หกสิบสี่แล้วก็ตรงนี้ให้เราหานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบเจ็ดอ่าก็คือให้เราหาตรงอ่าจุดสามจุดนี่แหละนะครับก็ข้อนี้ก็ให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำนะครับพอทำเสร็จค่อยกดเล่นคลิปเพื่อที่จะฟังพี่เฉลยต่อไปนะครับอ่าข้อนี้พี่ก็จะเฉลยแล้วนะครับอ่าให้เราสังเกตดูนะครับจากสองมาห้าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ยจากสองมาห้ามันจะเพิ่มขึ้นสามนะแล้วจากห้ามาสิบมันจะเพิ่มขึ้นห้านะครับแล้วจากสิบมาสิบเจ็ดมันจะเพิ่มขึ้นเจ็ดใช่ไหมครับทีนี้จากสิบเจ็ดมาตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เรามาดูกันสามมาห้ามันเพิ่มสองใช่ไหมครับแล้วห้ามาเจ็ดก็เพิ่มสองเพราะฉะนั้นเจ็ดมาตรงนี้ต้องเพิ่มสอง เจ็ดบวกสองมีค่าเท่ากับเก้านะเราก็สามารถรู้ได้ว่าสิบเจ็ดบวกเก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสิบเจ็ดบวกเก้ามีค่าเท่ากับยี่สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือยี่สิบหกนะครับตอบช้อยคอนะตอบช้อยคอนะครับก็คือยี่สิบหกนั่นเองนะครับต่อไปไปดูข้อที่เก้าสิบห้ากันเลยนะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายสำหรับคลิปติวนี้แล้วนะครับอ่าเก้าสิบห้าเขาบอกว่าอะไรไปดูกันเลยนะอ่าเก้าสิบห้าก็คือเป็นภาพนะให้เราดูความสัมพันธ์มันนะครับอ่าให้เราดูความสัมพันธ์มันว่าตอบข้อไหนข้อนี้ก็ให้พวกเราตอบได้แล้วครับข้อนี้พี่เฉลยก็คืออะไรครับพี่จะเฉลยแล้วนะครับข้อนี้ข้อนี้พี่เฉลยก็คือตรงกับช้อยข้อที่สองนะฮะอ่าสังเกตดูดีๆนะครับมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะมันจะหมุนมาตามลูกศรที่พี่เขียนให้เลยก็คือตามเข็มนาฬิกานั่นแหละนะครับก็คือตอบช้อยข้อที่สองนะอ่าก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปติวนี้พี่ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความสนใจในการติวนะครับก็รอติดตามคลิปในวันพรุ่งนี้ต่อไปว่าจะเป็นข้อสอบลักษณะไหนนะครับพี่ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาติวเข้ามาพัฒนาตัวเองนะครับพี่ก็ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับในการสอบนะพี่ก็ขอบคุณครับ